เอาละวันนี้ก็จะมาพามาดูรถบรรทุกสำหรับเก็บเกี่ยว เพราะมันใกล้จะหมดหน้าฝนแล้ว เราก็มีส่วนลดให้ด้วยสำหรับใกล้หมดหน้าฝนนี้ มาดูรถกันว่ามีคันไหนบ้างในร้านรถรุ่งโรจน์อ่ะ มาดูสิ มาดูตัวแรกก่อนเลย รถนี้เป็นรถคอก isuzu NPR
115 แรงม้า
115 แรงม้า
มี power ด้วยค่ะ
power เท่าไหร่
คันเนี้ย isuzu NPR 115 แรง เป็นรถคอก หุ้มด้วยเหล็กเลยละ เครื่องแน่นๆ ลุยงานสบาย ขนของได้เยอะๆ ตัวเนี้ยมันยาว4เมตร50 ขนของได้เยอะเลย
ภายในหัวสวยๆสวยๆเลย เครื่องแน่นๆเลยล่ะคันนี้ กระจกเปิดปิดได้ปกติ ว้าเปิดปิดที่สนิท ยกหัวได้
เติมเลย
ถอยมานี่ อันนี้ เปิดปิดได้ปกติ ใช่ไหม
เปิดท้ายได้ เปิดท้ายได้
ปิดได้ปกติหุ้มด้วยเหล็กอีกทนทานเลยล่ะ
กระบะเป็นปูพื้น
ด้วยเหล็ก
ด้วยเหล็กทับไม้นะคะ เดิมมันเป็นไม้ตรงไม้หมอน กระบะปูพื้นไม้ ทับด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่งแน่นหนาเลย
ขนของสบายเลยล่ะ มานี่
คันนี้อยู่ได้ประมาณ12 ตันสบายๆค่ะลูกค้า
ใช่ขนของได้สบายเลยคันนี้
ขนอ้อยขนมันขนข้าวได้หมด
เครื่องใช้งานได้ทนทานลื่นไหลเลย
ลื่นไหลเลย ใช้ยาวๆลืมนู่นแหละ เรามาดูคัสซีฝั่งนี้เนาะ คัสซีฝั่งนี้ก็สวยๆอยู่เลยลูกค้า คัสซีไม่มีตำหนิเลยค่ะเดิมๆเลย ดูน็อตจัดเพลานะคะ น็อต6ตัวค่ะยางขนาดของยางคือ825ขอบ16นะคะลูกค้า ยางนี่สำหรับบรรทุกอย่างดีเลย
มาดูฝั่งหัวกันมา
ภายในหัวเก๋งค่ะ
ภายในหัวเก๋ง
มีมือหมุนกระจก
กระจกก็ยังเปิดปิดได้ปกติดีเลยล่ะสวยเลยล่ะ
คอนโซลสวยๆสวยๆมีความร้อนมีให้พร้อม
ใช้งานได้สบาย
โอเคสวยมากเลยคันนี้
อันนี้ราคาที่เท่าไหร่
คันนี้ราคาตอนนี้พิเศษเลยนะคะ 288,000 บาทค่ะ
พิเศษต้อนรับ
ต้อนรับหน้าอ้อยหน้ามันเลยค่ะหน้าเกษตรเลยตอนนี้
สิทธิพิเศษนี้ภายในเดือนนี้
ได้เลย
ได้เลยสวยเลยล่ะ
สวย
ลดให้อีกอะคันเนี้ย อันเนี้ยฮีโน่แล้วส่งเรียนตัดไปก่อน อันเนี้ย เป็นรถ แต่งเลย
กระจก
NKR 10 100แรง
110 แรงม้าค่ะ
110แรง
รถห้างแท้ปี 40 ค่ะ
ดูภายนอก ถือว่าสวยเลยสวยแบบ สวยแทบนางฟ้าเลยล่ะ เครื่องเนี้ย ปีมันก็อะไรนะ
ปี 40 ลูก
ปี40สวยที่สุดในคันเนี้ยเพราะมันปีมันยังน้อยอยู่
แอร์นี่หนาวเลย
แอร์หนาวอ่ะเขารัก
คันนี้มีแอร์นะลูกค้าคันนี้มีแอร์
มันมากเลยแหละรถแต่งขนาดเนี้ย
แล้วของเดิมวิ่งทางไกลสบายสบายเลย
สวยไหมของก็ยังเดิมเลยนะไม่มีอะไรทำใหม่เลยนะ
เบาะแดงเลยค่ะเบาะแดงนี่มาจากเจ้าของรถเดิมนะคะลูกค้า คอนโซลสวยๆเลย
คันเนี้ยคนเขาอยากได้กันเยอะแต่ติดแค่ไม่มีข้อให้เขาเฉย
คันนี้เดี๋ยวแถมคอกให้เลยค่ะ
เดี๋ยวแถมข้อให้ได้เลย คนมาดูอ่ะส่วนมากอ่ะเขาถูกใจคันนี้นะ
เดิมๆเลย
ราคามันก็ไม่ได้แพงกว่าคันอื่นเลย
เบาะสวยมากเลย แอร์หนาว
ถือว่าเครื่องดีที่สุดเลยตอนเนี้ย ยกหัวได้
เกียร์สั้นยกหัวได้
มาดูฝั่งนี้มาดูดิ ไม่ดูสิ
ลูกค้าตัวนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะคะลูกค้า ไม้ตรงไม้หมอนกระบะมีพื้นไม้ปูทับด้วยเหล็กอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือแน่นหนาเลย
แน่นหนาทนทานเลยล่ะ
ใช่ พิเศษสิ้นเดือนนี้นะคะลูกค้าซื้อแถมคอกให้ด้วยค่ะ
เปิดได้3ทาง
ได้ฟัง
นั่นน่ะ คัสซีก็มันเดิมมากเลยสวยเลยล่ะ
หม้อแบตเตอรี่ครบ คัสซีสวยๆเดิมๆนี่ค่ะไม่มีรอยนะคะ นี่มีตะกร้าด้วย ยางอะไรเหมือนกันค่ะครบค่ะ
คันเนี้ยวัยรุ่นได้ไปอ่ะถูกใจเลย
<laughs>
แต่งพร้อมแล้วว่ามันมีเสียงพิเศษของมันด้วย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้ไปดูต้นคลิปของมัน คลิปเต็มของมัน
ไฟท้ายเป็น LED ค่ะลูกค้า ชุดไฟท้ายเป็น LED ค่ะ
อันนี้ปิดเฉยๆมันรวม
ใช่ กระบะยาว4 เมตร 30นะคะคันนี้บรรทุกก็ประมาณ
ก็
8-9 ตัน 10 ตันนะคะประมาณนี้นะคะ
มุดมาทางนี้กัน
ดูท่อดูท่อดูท่อ ท่อคู่ท่อคู่ท่อแต่งอย่างดีเลย
วัยรุ่น ซื้อให้วัยรุ่นนี่ ให้ลูกหลานนี่ถูกใจเลยราคาก็ไม่ได้แพง
ดูท่อคู่
ถ้าเทียบ การแต่งของมันอ่ะไม่แพงเลย
สวยๆเหมือนกันเลยค่ะลูกค้าเดิมๆเลยคัสซีสวยทุกคันเลยเน้นคัสซีเน้นเครื่องค่ะที่ร้าน
มาดูหัวรถกัน
ในหัวเก๋งฝั่งคนขับนะคะลูกค้า
คนหัดขับเนี่ยก็ขับได้นะเพราะคันนี้มันยังเครื่องแน่นเหมือนใหม่เลยล่ะ
โซนสวยเลย ใช่ เครื่องนี้ประมาณ 90% ค่ะใช้ยาวๆเลย
เอาไปหัดขับยิ่งดีเลยคันนี้
ผู้หญิงก็ขับได้ค่ะ ขับได้หมดเลย
คนแก่ก็ขับดีเลย
หนาวด้วยหนาวด้วย
แอร์ก็เย็นเย็น
คันนี้นะคะถ้าฟรีเดือนนี้ก็คือแถมคอกให้ด้วยนะคะลูกค้าสั่งได้เลย
ได้ แถมข้อให้ด้วยราคาเท่าไหร่
ราคาคันนี้คือ 338,000 บาทค่ะลูกค้าแอร์หนาวมีคอกให้พร้อม
ถ้าอยากได้ข้อมีข้อให้คอยเอาเลย
ถ้าไม่เอาคอกก็เอาส่วนลดแทนได้ค่ะ
ใช่ใช่นี่ก็เป็น
ข้างๆกันเลย
ข้างๆกันเลยล่ะ
อันนี้คือ Isuzu NPR ค่ะ NPR 120 แรงม้าคันนี้ก็แอร์เย็นค่ะ รถห้างแท้เช่นกัน
เครื่องดีเลย
รถห้างแท้ออกจากศูนย์ isuzu ค่ะ
อันนี้ยังไม่เก็บฝุ่นยังมีฝุ่นอยู่ดูอยู่นิดหน่อย
อันนี้ก็คือคอนโซลสวยๆ
ยังไม่ทำความสะอาด
คอนโซลสวยๆเลยมีผ้าหุ้มคอนโซลให้ด้วยกันฝุ่น
แอร์เย็นเจี๊ยบ
แอร์เย็น
เกียร์สั้นอีก
รถห้างแท้จากศูนย์เลย
เครื่องก็ หัวเนี่ยมันยังพอเดิมเหมือนคันนั้นเลยล่ะคันแต่งเลยล่ะ
สวย
ชนกันได้เลยสภาพเครื่องอะชนกันได้เลยคันนี้
สวยเลย เกียร์สั้นยกหัวได้มีแอร์ค่ะรถห้างแท้ค่ะ
เขาจะสูงอย่างคนเยอะเนี่ยสูงเลยพอๆกับหัวนั่นแหละ
ติดลู่ลมให้พร้อมค่ะหมวกให้พร้อมหมวกแก๊ปมีด้วย
อยากมีด้วย
คันนี้ยาวสุดๆเลยค่ะ5 เมตรเลยนะคะลูกค้า
อยากได้ขนของเยอะเอาคันนี้ไปเลย
โอเค
ขนของเยอะได้
อันนี้เป็นกระบะเป็นพื้นไม้ไม้ตรงไม้หมอนนะคะแล้วก็ปูทับด้วยเหล็กตีนไก่เหล็กเม็ดข้าวหนาๆเลยค่ะลูกค้า เป็นเหล็กเม็ดข้าวนะคะใหญ่ๆเลย
แล้วนี่
ฉากก็ตัวใหญ่
หันมา นี่มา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 นี่กล้องมานี่ตากล้องมานี่ หันไปฝั่งนู้นสิ เขาปิดให้ด้วยปิดส่วนหลังหัวให้ด้วย
อันนี้คือแผ่นเหล็กนะคะปิดหลังหัวเก๋งเวลาเราบรรทุกจะได้ไม่ชน ไม่ตกไปข้างหน้านะคะ
ไม่ชนสะเทือนอ่ะความหมายน่ะ
แล้วเราไป ใช่ อันนี้มาพร้อมยางอะไหล่เช่นกัน
คนก็ว่ายิ่งสบายเลย
อ่ะดูยางอะไหล่ลูก คัสซีสวยยางอะไหล่ ยางนี้ก็จะเป็นขนาด750นะคะ เฟืองท้ายของ120เดิมๆออกจากศูนย์เช่นกันค่ะ เครื่องนี้แน่นๆเลยใช้งานยาวๆ
ไม่ส่วนแดดสะท้อนให้ฝั่งนี้มาเดี๋ยว
คันนี้อย่าลืมนะคะกระบะยาว5 เมตรเลยบรรทุกได้ 12-13 ตัน
มืดเนี่ยมาฝั่งนี้กันมา
อย่าลืมถ่ายคัสซีลูกคัสซี
เลย
คัสซีฝั่งนี้ มาเรามาดูคัสซีกัน นี่คัสซีสวยๆเดิมๆเลยลูกค้าใช้งานกันยาวๆเลยตรงหมอนดีหมดค่ะ
เลื่อนช้าๆดี เดี๋ยวไปตัดเอาเองเลยครับมาดูหัวกันมา
ในหัวกิ่ง
ยังสวยเลยนี่
ไม่มีโบ
ไม่มี
สวยทุก สั้นแล้ว มีแอร์พร้อม
ปัดน้ำฝนแต่ใช้งานได้ปกติทุกอย่างกดเช็คมาหมดแล้ว
ใช่ ระบบไฟครบค่ะ
คันนี้เท่าไหร่นะครับ
คันนี้ราคา 368,000 บาทค่ะ
เพียงแค่300,000เองนะหลัก300,000นะนี่
300,000 กว่าๆกระบะยาว 5 เมตรบรรทุก
ขนของได้เยอะเลย มาดูคันสุดท้ายกันตัวเนี้ยเป็นตัวถูกที่สุดเลยใช้งานได้สบาย มีงบน้อยก็เอาคันนี้ไปไม่ได้ขนของเยอะนะ
คันนี้ราคา 268,000 ค่ะ
นั่นแหละ เห็นราคาถูกสภาพอ่ะมันยังใหม่เลยยังดีเลยล่ะ ดูข้างในหัวกันมา ยังถือว่าสวยเลยภาพแบบไฟได้เลย
มาดูข้างในนะคะ ข้างในสวยๆเลยลูกค้าเบาะก็ไม่ขาดนะคะ เบาะไม่ขาดเบาะสวยๆเกียร์สั้นแล้วนะคะ ยกหัวได้ดูคอนโซลค่ะลูกค้า คอนโซลสวยๆเลย รถสวยดูบนหัวเก๋งก็สวยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ เกียร์สั้นยกหัวได้ค่ะ มีเพจแล้วด้วย
ถ่ายมุมกว้าง
ยางอะไหล่ก็มีนะคะ
คัสซีก็ยังเดิมสวยเลยล่ะ
อ๋อไม่ใช่ต้องแบตเตอรี่เนาะแบตเตอรี่2ลูก ซีสวยๆเดิมๆอันนี้ก็ขนาดยาง750นะคะลูกค้า คันนี้โนยางอะไร
ข้อไม่สูงมากแต่เน้นใช้งานแบบยาวๆไม่ได้ขนของเยอะที่เป็นสูงอ่ะขนของพวกข้าวก็ได้นะ
ไม่ถ้าลูกค้าอยากได้คอกก็แถมให้อีกค่ะคันนี้เอาเลยลูกค้าซื้อได้คันไหนก็แถมให้เลยคันไหนไม่มีคอก
เปิดปิดได้เปิดปิดเลย
ใส่ให้
ไปข้างหน้ากันฝั่งนี้มันไปไม่ได้หรอก มาดูฝั่งหัวกัน
นี่นะสวยๆเลยค่ะฝั่งนี้ก็สวยพื้นก็สวยนะคะ สวยหมดเลยพร้อมใช้เลย เติมน้ำมันวิ่งงานเลย
ซื้อไปเนี่ยเติมน้ำมันวิ่งงานสบายไม่ต้อง พะวงว่าซื้อรถมือสองไป มันจะมีปัญหา
รับประกันการโอนทุกคันค่ะที่ร้านโอนได้ค่ะโอนย้ายได้สบายเลยทางร้านย้ายแจ้งย้ายให้นะคะลูกค้า
ถ้าอยากดูตัวเต็มว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงเครื่องเป็นยังไงกลับเข้าดูใน YouTube อ่ะมันมีให้ดูอยู่
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ